มาเด้อจ้ากินข้าว กับอิหยังน้อ ต้มข้าว ใส่ถั่วห้าสีใส่ข้าวโพด ถั่วห้าสีแล้วก็ใส่ข้าวโพด แล้วเราก็ ผักบุ้ง เห็ดซิมิจิ ผักคะน้าใส่ยา ใส่ไข่ ตัวมากิน ถั่วดำถั่วแดงถั่วขาวถั่วเหลือง ถั่วเขียว มาปรุงรสใส่เกลือ ใส่บักพริกป่นใส่พริกไทยใส่น้ำเปล่า เป็นอันจบ ก็จะเผ็ดนิดนึง เพราะว่าใส่บักพริกป่นหลายแล้วก็ใส่พริกไทยอีก วันนี้ขาดอย่างหนึ่งไม่ได้บีบมะนาวใส่ <laughs> เขาเรียกว่าเมนูซัมมะปิ มีอะไรก็ใส่ ถามว่าแซ่บไหม แซ่บอยู่